แล้วก็วันนี้กระทรวงแรงงานนะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน วันนี้เป็นประธานในงานนะ เรื่องของปัญญาประดิษฐ์นำไปใช้สำหรับบุคลากรภาครัฐนะการปรับเปลี่ยนกระทรวงแรงงานสู่ยุค AI Transformation คือมีคนกังวลไงโลกยุคใหม่โอ้โห AI มันจะเข้ามาแทนคน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเนี่ยกระทรวงแรงงานฮะ ก็ขับเคลื่อนให้ความรู้เรื่อง AI สร้างทักษะการใช้งานเครื่องมือ AI ส่งเสริมการประยุกต์ใช้ AI
กระทรวง
คือแรงงานนั่นน่ะ
เทค
ต้องเป็นคนใช้ AI
อืม
เพราะฉะนั้นแทนที่จะตกงานจะได้เงินเดือนเยอะกว่าเดิมอีกถ้ามีการเพิ่มเติมทักษะความรู้ของตนเองฮะ
การประยุกต์ใช้ AI ของ บุคลากรกระทรวงแรงงาน เทคโนโลยีดิจิทัล ที่ปัจจุบันนี้เข้ามามีบทบาทในการปฏิบัติงานของบุคลากรเป็นอย่างมาก ต้องมีการปรับตัวและพัฒนาทักษะบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถด้านเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อก้าวให้ทันต่อเทคโนโลยี บุคลากรในกระทรวงแรงงานเราต้องเป็นผู้นำในการเริ่มต้นเราถึงจะนำไปสู่การไปฝึกอบรมไป upskill reskill และเติมในเรื่องของ new skill เข้าไปให้กับแรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบันวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับกระทรวงแรงงานของเรา วันนี้ AI ถือเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่พวกเราจะต้องเรียนรู้ ถ้าหากไม่มีการเริ่มต้น มันก็คงจะเดินหน้าไปมากกว่านี้ไม่ได้ การ
นะฮะหัวใจคือการพัฒนาพัฒนาทักษะบุคลากรให้นำเอา AI เนี่ยไปใช้งานนะเพื่อประโยชน์ขององค์กรอีกต่างหาก
ค่ะ
นะอันนี้คือมุมของกระทรวงแรงงาน